To stop to enjoy great food. With Uber Eats, you could order food from your favorite restaurants and have it delivered right to your doorstep. Uber Eats, get food delivered wherever life takes you. Download the app today.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ย่าน New Malden นะคะ ซึ่งเป็นย่านที่แซมเคยพักอาศัยอยู่กับนะคะวรันเนาะสำหรับวันนี้นะคะที่มาที่นี่นะคะ เพราะว่าเราอยากจะทาน Fish and Chips นะคะ แล้วพอดีก็อยากจะมาดูด้วย <laughs> ว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าไม่ได้มานานแล้วนะคะ วันนี้ก็ รถเยอะมากค่ะนะ เดี๋ยวเราจะเข้าร้าน Charity Shop ก่อนนะคะ Charity Shop ร้านประจำเจ้าเก่าแชมไปดูหนังสือซิว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งร้าน Oxfam เนี่ยนะ เป็น Charity Shop ร้านโปรดของแชมนะคะ เดี๋ยวขอข้ามถนนก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปกันที่ร้าน Fish and Chips นะคะ เป็นอาหาร พื้นเมืองของอังกฤษนะคะ ปลาทอดกับนะคะมันฝรั่งทอดชุบแป้งทอด ปลาชุบแป้งทอดกับมันฝรั่งค่ะ Oxfam นะคะ ร้านประจำแชมเราจะมาดูหนังสือกันบ่อยสมัยก่อนเป็นหนังสือมือสองค่ะ รอพี่ทอมจอดรถค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมาจากร้านหนังสือเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้อะไร <laughs> ไม่ได้อะไรพอดีนะคะ หนังสือบางทีมันก็มีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะ ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ซื้อค่ะ นะ แล้วเดี๋ยวนี้นะ อุ๊ยข้ามถนน careful careful ปะ Fish and Chip shop down there ค่ะ นะ เราก็เลยพาถือโอกาสนะคะ พาเชฟ มาดูร้าน Fish and Chip ที่แชมให้นะคะ เป็นระดับต้นๆเลยในลอนดอนนะคะ เนื่องจากว่าแชมเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบทาน Fish and Chip ปกติแล้วอะ Fish and Chip เนี่ยนะคะ ก็ จะเป็นอาหารที่ไม่เหมาะสำหรับใครที่ลดน้ำหนักนะ แต่ว่าแชมชอบทาน Fish and Chip จริงๆนะคะ เป็นเมนูหนึ่งของอาหารอังกฤษนะคะ ที่แชม ขาดไม่ได้เลยคือชอบมากๆนะคะ ร้านนี้เป็นร้านชื่อว่า Salt and Vinegar นะคะ เพราะว่า ฉันรู้จักนะกับเจ้าของร้านคือมาอุดหนุนเขาตั้งแต่ตอนที่ร้านเขาเพิ่งเปิดวันแรกจำได้ว่าวันแรกที่ร้านเขาเพิ่งเปิดเนี่ยนะ คือลดราคาครึ่งหนึ่งถูกมากค่ะ เจ้าของร้านใจดีนางน่ารักนะคะ ก็ไม่รู้วันนี้นางจะอยู่หรือเปล่านะ นั่นนะคะตามเชฟไปค่ะ Salt and Vinegar ค่ะ นะ เนี่ยแหละค่ะนะ เราให้เป็นระดับต้นๆเลยนะคะ Salt and Vinegar ไป You can have whatever you want, baby.
Pardon?
Pardon?
And and cod.
And cod, butter sausage and cod for me, yeah? And what about you? What would you like?
Uh, fish and chips.
Yeah, but what type of fish, baby? You want cod?
No.
For me, yes.
What fish is good? What do you suggest? Yeah, I'll get a haddock and chips, please.
Usually I had cod, but up to you.
Yeah, I have uh, haddock and chips, please.
Take away, yes. Yeah. That's it, yeah.
That's it, thanks.
Yeah, yeah.
Okay.
นี่นะคะ เขาก็จะมีนี่ เขาเรียกว่า butter sausage นะ หมายความว่าเป็นไส้กรอกชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็เป็นปลาเล็กๆ ก็มี fish finger อืม ซื้อสั่งไปทานที่บ้านกันค่ะ นะ ก็นั่งรอค่ะ แป๊บเดียวเองนะ เขาทำให้เขาทอดให้ เขาก็มีโต๊ะนะคะ ให้ลูกค้าได้นั่งกันด้วยนะคะ คุณจะนั่งรอหรือว่าคุณจะนั่งทานที่ร้านก็ได้นะ Salt and vinegar ค่ะนะ หลากหลายเมนูให้เลือกสรร วันนี้เจ้าของร้านไม่อยู่นะคะ อยู่แต่ลูกจ้าง ปกติเจ้าของร้านเนี่ยจะอัธยาศัยดีกว่านะ จะยิ้มแย้มคุยสนุกค่ะ นางคุยสนุกนางน่ารัก แต่ว่าลูกจ้างบางทีเนาะอืม เห็นไหมคะ ในถังนั่นเขาก็จะใส่มันนะ อู้ look ได้แล้ว look look ปลา What is this one? Hot dog. Cod. Oh, cod. So my one, yes, cod. ปลา cod อืม ดูนี่ ตอนนี้นะคะ เขาก็กำลังจะตักนะคะ chips chips หรือว่ามันฝรั่งทอดนะ ใส่ลงในกล่อง แล้วเขาก็จะใส่นะคะ เป็นเกลือนะคะ แล้วก็ vinegar นะ ซึ่งจะทานคู่กันนะคะ เชฟทอมก็ได้ถูกนำลงใส่ในกล่องแล้วนะคะ haddock เนี่ยนะ ก็จะมีรสชาตินะ หวานนิดหน่อยนะคะ ตามสไตล์อร่อยค่ะนะ แล้วของแชมก็ถูกยัดลงไปในแล้วนะคะ แล้วก็ butter sausage ของแชมค่ะ Thank you very much. Thank you. เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ได้กันมาแล้วนะ Fish and Chips เดี๋ยวเอากลับไปทานบ้านนะคะอ่ะนะคะคุยกันนะคะ Fish and Chips เนี่ยนะคะถือว่าเป็นอาหารพื้นเมืองของอังกฤษเลยนะคะแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะเขาบอกว่ามันเริ่มมาตั้งแต่ในช่วงของศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะซึ่งมีการถกเถียงกันนะคะกับ นักวิชาการนะคะผู้รู้ในเรื่องของอาหารนะคะคนอังกฤษที่เขาศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์ของเรื่องของไอ้เจ้าอาหารอังกฤษไอ้เจ้าเมนู Fish and Chips เนี่ยนะคะเขาบอกว่า Fish and Chips เนี่ยนะคะบางที่เขาก็บอกว่าเออจริงๆแล้วอ่ะมันมาจาก Lancashire นะคะ Lancashire บางตำรานะคะเขาก็บอกว่าเนี่ย Fish and Chips เนี่ยนะคะมันมาจากชาวยิวนะที่อพยพเข้ามาในช่วงของศตวรรษที่ สิบเก้า แล้วก็ที่อาศัยอยู่ย่านอีสต์ลอนดอนนะคะย่านที่ฉันทำงานแถวนั้นน่ะนะ อืมนะคะแล้วเขาก็เปิดร้าน Fish and Chips เพราะว่าได้มีการนะ บันทึกไว้ในเอกสารหลายอย่าง หลายเอกสารด้วยกันนะคะเกี่ยวกับร้าน Fish and Chips ของชาวยิวที่เคยอาศัยอยู่ย่านอีสต์ลอนดอน
Radio. So uh, yeah,
เอ้ย hang on
scan, auto scan, rescan, auto boot, whatever it is on your particular model of uh, radio, do it, and you can retain access to all.
ปิดประตูกันค่ะท่านผู้ชม คุยกันต่อค่ะท่านผู้ชมนะคะพูดถึงเรื่องของ Fish and Chips เนี่ยนะคะระหว่างรอเชฟทอมนะคะขับรถพาเรากลับบ้านนะคะก็เนาะ เออจุดเด่นนะคะข้อพิเศษนะถามว่าเออ Fish and Chips ดูยังไง taste ยังไงว่าอร่อยนะคะจากประสบการณ์คนที่ทาน Fish and Chips มาร่วมสิบปีนะคะเป็นสิบปีเลยนะคะตั้งแต่เขามาอยู่อังกฤษนะคะก็เนาะ เออ แชมนะคะคิดว่าเนาะความพิเศษของ Fish and Chips เนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับไอตัวแป้งอะค่ะนะที่เขานำ ไอปลามาชุบเพราะว่าปลาจริงๆแล้วอะปลารสชาติถ้ามันเป็นปลาสดๆนะคะรสชาติมันก็คือกันใช่ปะเออปลารสชาติมันก็ไม่ได้ต่างกันอะแต่ แป้งเนี่ยนะคะนะบางที่เนี่ยนะ เขามีเคล็ดลับเราก็ไม่ทราบนะคะแต่ฉันเคยได้ไปสัมภาษณ์นะ Fish and Chips เจ้าหนึ่งนะคะที่อยู่ที่เคนนะคะเมืองเคน รู้สึกว่าจะเออ Dungeness นะคะที่เขาเคลมว่าเขาคือ best fish and chips นะคะ in Kent นะเขาบอกว่าเขาใส่เบียร์นะคะเป็นส่วนผสมด้วยนะคะในแป้งที่เขานะคะผสมเนี่ยนะอืม แล้วอ่ามันจะมีอีกร้านหนึ่งนะคะซึ่งเป็นร้านประจำของแชมสมัยก่อนเนี่ยชื่อว่าเอออยู่ตรงโฟกสตันนะคะแชมจำชื่อไม่ได้แล้วอยู่ที่เมืองโฟกสตันเนี่ยคืออร่อยมากนะคะที่เห็นบางครั้งบางคราที่แชมไปเมืองโฟกสตันบ่อยๆเนี่ยนะเพราะว่า สมัยก่อนแชมเคยอาศัยอยู่ที่นั่นนะคะแล้วก็เพื่อนก็เยอะด้วยเพื่อนที่เมืองนั้นแล้วก็ร้าน Fish and Chips เจ้าประจำเนี่ยแหละค่ะแชมไปบ่อยนะคะเนาะอืม เนี่ยนะคะก็คือนะวันนี้ก็พาทุกท่านนะคะมาชมกันที่ร้าน Fish and Chips ย่าน New Malden ค่ะนะคะแล้วก็เกร็ดความรู้ประวัติความเป็นมานะคะของ Fish and Chips นะ บางท่านนะคะอาจจะงงๆนะว่าเออแล้วทำไมไอ้เจ้าเมนูปลาเนี่ยนะ Fish and Chips เนี่ยมันถึงได้เรียกว่า Fish and Chips อย่างงค่ะง่ายนิดเดียวนะคะก็ fish ก็คือปลา chips ก็คือมันฝรั่งชุบมันฝรั่งทอดเนี่ยนะคะก็เลยได้กลายมาเป็น Fish and Chips นะคะเป็นอาหาร พื้นเมืองของอังกฤษนะเป็นอาหารประจำชาติของอังกฤษก็ว่าได้นะคะใครไม่รู้จัก Fish and Chips เนี่ยนะก็แสดงว่าคุณไม่รู้จักอังกฤษค่ะยิ่งไม่รู้จักอังกฤษแท้แน่นอนนะคะคนอังกฤษเขาชอบทานกันนะ Fish and Chips นะ Fish and Chips เนี่ยนะคะถือว่าเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะของชาวอังกฤษนะคะคนอเมริกันมีเบอร์เกอร์นะคะแต่ว่าอังกฤษเนี่ยมี Fish and Chips ค่ะ พอพูดถึงเรื่องของปลาทอดนะมันทำให้ฉันนึกถึง วรรณกรรมวรรณกรรมหนึ่งของชาลส์ ดิกกินนะคะที่เขียนขึ้นในปีศักราชหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้านะคะมีชื่อว่าโอลิเวอร์ทวิสต์นะคะเนาะได้กล่าวถึงนะคะที่ขายปลาทอดด้วยในลอนดอนนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่านะพูดเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นน้ำท่วมทุ่งไปนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าเนาะคลิปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเบื่อกันไม่ใช่แบบคิดมานั่งเล่าเลอะเทอะประวัติศาสตร์เละเทะนะเดี๋ยวไปกินปลากันดีกว่านะคะ พี่ทอมหนวกหูแล้วเดี๋ยวให้นางตั้งใจขับรถฉันบ่นเยอะเกินเดี๋ยวเรานะคะจะทานชิม Fish and Chips ของเรากัน นะ จะให้เชฟทอมนะคะชิมให้ดูแล้วจะพิสูจน์ว่าอร่อยหรือเปล่านะคะเชฟ
Mm.
เออลูก ของฉันฉันไม่กินมันฝรั่งทอด ฉันทานปลาแล้วก็ไส้กรอกชุบแป้งทอด Try the fish.
Haddock.
Haddock ปลา haddock ของฉันเป็น cod
Mm.
อร่อยไหมคะ Nice.
อร่อยครับ
Try mine. อืม
Mm.
ลาแล้วค่ะคลิปนี้นะคะ อร่อยมากร้านนี้ recommended นะ New Malden ค่ะ ใครอยู่ลอนดอนนะ ไปได้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย Don't forget นะ to subscribe our channel ลูกหนู ยู เค See you again soon ค่ะ bye เวลาเดิมนะ ทุ่มหนึ่ง อย่าลืมค่ะ กดติดตามกันเนาะเชฟทอม แล้วก็คุณหนูนะคะ ใครอยากให้เชฟทอมทำอาหารอะไรคอมเมนต์กันมาค่ะนะ บ๊ายบาย